ทีนี้เราท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริม ให้ไปเยี่ยมกูโบนบีก็ไม่ได้เจาะว่าวันใด และคืนใด ที่นบีไปเยี่ยมกูโบเป็นการส่วนตัวในภาคกลางคืนซึ่งท่านได้ยินชาวกูโบนั้นถูกอาซาบ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไปเยี่ยมกูโบในตอนกลางวันนั้นมันจะผิด เพราะกูโบท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในมัสยิดอันนาบาวีที่มีคนไปเยี่ยมทั้งกลางวันและกลางคืนพี่น้องครับ นี่ไง มีคนเฝ้าอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ มีอุลามะเขาเรียกอากอวาส อากอวาสนี่คือคนแต่งกูโบดูแลกุญเจกูโบปัดกวาดกูโบนั่นคือโบดันในมีมีสิทธิ์ที่จะกุมกุญแจกูโบของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอีกส่วนนึงก็อุลามะหนังฟาวเย็บเสียชั่วโมงบวกทั้งไฟฟ้าไฟฟ้ามันคงฟาวอยู่และคนทุกคนก็จะเข้าไปให้สลามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยไม่มีใครมาคัดค้านว่าเยี่ยมไม่ได้พี่น้องครับนั่นรอซูลุลลอฮ์คือตัวอย่าง แม้แต่รอซูลุลลอฮ์ มารดาของท่านเนี่ยที่บางอุลามะบอกว่าไม่ได้ตามรอซูลุลลอฮ์เพราะเสียชีวิตก่อนนบีนบียังขอโอกาสจากพระองค์ไปเยี่ยมกูโบป้ากูโบหมาเลยพี่น้องครับ กูโบมาชีตอดูย้อนหลังลบไปดูที่นบีไปอิสราเอลไปฮอมกูโบมาชีตอนั้นเสียชีวิตก่อนนบีไม่รู้กี่พันปีแต่นบียังไปรับรู้เหตุการณ์ของมาชีตอถามว่ายาจิบรีนนี่คือกลิ่นอะไรที่มันหอมถึงขนาดนี้นบีผ่านกูโบจิบรีนบอกว่ายารอซูลลอฮ์ยามุฮัมมัดนี่แหละกูโบกูโบหนึ่งครอบครัวครอบครัวหนึ่งชื่อว่ามาชีตอท่านถูกประหารโดยอธรรมนำโรด เอาถันเนี่ยลงในถาทอดได้น้ำมันร้อนนะและถันก็เลยขอจากอัลลอฮฺตาลานะให้อัลลอฮฺตาลาอภัยแก่ถันเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยให้กูโบเนี่ยหอมผ่านจมูกของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะตายกันหมดพี่น้องครับ เราก็จะต้องไปกูโบนั่นแหละ แกนบีว่าไปเยี่ยมเถอะฟาอินนะฮาตัซกิรอตุลลิลอาคิเราะห์มันจะทำให้เจ้านั้นนึกถึงอาคิเราะห์ เพราะวันนี้เนี่ยที่เราเลิกอยู่เนี่ยเรานุกในการซื้อรถไหม เราคิดว่าไม่ตาย นุกในเรื่องของการซื้อบ้านไหม นุกในเรื่องของการแต่งงานไหมพี่น้องครับเราเพลินสุดท้ายมาเลกามาเอาวันนาซีอาตินัซอาวันนาชิตอตินัชตออัลลอฮฺตะอาลาให้มาเลกามาฉากวิญญาณของเราเนี่ยเราตั้งตัวไม่ทันและตั้งตัวไม่ติดพี่น้องครับ ทีนี้นบีบอกว่าตัซกิรอตุลลิลอาคิเราะห์นบีจะผวงอยู่กับการไปเยี่ยมกูโบนะ อย่างอื่นนี่ไม่รู้ว่าจะนึกถึงอาคิเราะห์ไหมแต่ถ้าทันไปกูโบนี่มีโอกาสสูงที่ทันจะนึกถึงอาคิเราะห์ไปเห็นว่านี่คือที่ปักมุกของเรา นี่คือเทปักมุกของเราเทที่ว่าเราจะต้องไปที่อยู่สุดท้ายของเราพี่น้องครับ โอ้วันนี้หนังในบ้านนอนในแอร์นอนบนเตียงให้มานึกเลยว่าถ้าฉันไปนอนอยู่ใต้หลุมฉันจะทำอย่างไร อยู่ที่บ้านไฟดับ ไฟดับชั่วโมงช่องชั่วโมงอึดอัดมันร้อนอยู่ไม่ทุกไปอยู่ในกูโบอึดอัดอยู่หรือเยอะๆบนดุนยานี่ไปนั่นไปนี่จะมีพาหนะเราออกจากถุงมาออกจากกูโบไปถุงมาชัดไม่มีพาหนะเราจะไปหรือ อยู่ที่บ้านอยู่คนเดียวเราเงาเดียวได้กลัวไปนอนอยู่ในกูโบนอนอยู่คนเดียวนอนให้เราคิดถึงตรงนี้แม้แต่การที่ว่าเราไปนอนอยู่บนเตียงฟิโรชุนเมาส์เราก็ยังเย่เลวพี่น้องครับ อาลาฟาซูรอฮา ไปเถอะเยี่ยมกูโบ ไม่ได้ไปกูโบไปเยี่ยมผู้ป่วยอียาดะตุลมารีดและอ่านดุอาให้กับพี่น้องอัสอัลุลลอฮุลอาซีมวะร็อบบุลอารชิลอาซีมอัยยัชฟีกะขอพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของแห่งราชบัลลังก์อัยยัชฟีกะให้พระองค์ทรงให้เจ้านั้นให้ป่วยไวๆพี่น้องครับ เพราะเขาบอกว่าเผื่อเมื่อคนป่วยเนี่ยให้เราอ่านยาซีนให้เราอ่านสุเราะตุรเราะดูข้อดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าให้เขาอยู่บนดุนยานี้ให้เขาอยู่อย่างมีความสุขแต่ถ้าเสียชีวิตไปแล้วก็ให้ไปเร็วๆอย่าให้เขาต้องลำบากคนอื่นต้องเดือดร้อนพี่น้องครับแม้แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังอ่านดุอาอัลลอฮุมมะฮาวินอะลัยนาฟีสกรอติลเมาตวะบาริกลานาฟิลเมาตวะฟีมาบะดัลเมาตเพื่ออะไรล่ะท่านจะได้เตือนตัวเองว่าท่านก็จะต้องไปตรงนั้นพี่น้องครับอย่าหลงระเริงอยู่กับยศและอำนาจอย่าหลงระเริงกับสิ่งที่มีและความสุขอันน้อยนิด